เอาเลยเหรอ
ครับผม
ไม่นั่นนะ
แน่นอยู่
เอาเราของเอ็กมั่ง ของเอ็กมั่ง
ได้ปะ จัดเลย
แล้วเราลองลองดับเสียง
ต่างกันเลยอ่ะ
พอๆกัน
ใช่ใช่
แต่ว่าตอนบิด นี้จะเพิ่มกว่า
ใช่
แต่ตอนจอดเนี่ยพอๆกัน นะ
เออใช่ใช่ใช่เสียง
ไม่ไม่ต่างกันเท่าไหร่
เสียงเป็นลูกเหมือนกันอ่ะ โอ้ของฝาลั่นกว่า เออฝาลั่นกว่าด้วย โอ้ โอ้ของผมเงียบเลยเดินเบาป๋า
ไม่มี แค่สองลำนี่ <laughs> ดังแล้วเนี่ย
ของลำนี่ก็สดๆแล้ว ไม่ได้ขอฟอร์ดด้วยโอ้
ก็แจ่มเลย บอกไหน อืม เออได้อยู่ ประมาณนี้แหละ ถือว่าไม่ไม่